จังหวะนี้แทงออกมาตูรามดักไว้ได้โอ้โหชิงเล่นมาอีกจังหวะหนึ่งตูรามวิ่งกระแทกโอ้โหได้อีกแล้วแข็งโป๊กเลยทุกคนเปิดมาลูกนี้ตูรามก็โขกก็ สบายมาอีกจังหวะหนึ่งก็ชิงเล่นอีกแล้วโอ้โหทุกคนชอบมากนะดูโดดโขกก็ได้นะทุก
แนะนำเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่างเพจแท้ผู้ติดตามมากกว่า สองหมื่น คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวนี้เลยลีลียองตูรามนะทุกคนนะก็เขาเป็นแบ็คขวานะแต่ว่าเขาสามารถเล่นเซนเตอร์ได้ด้วยผมก็จะเอามาเล่นเซนเตอร์นะทุกคนนะเพราะว่าแบบลองเอาไปเล่นแบ็คขวาดูแล้วมันไม่ค่อยแบบมีประโยชน์หรือหวือหวาสักเท่าไหร่นะทุกคนนะก็มันก็ดีอยู่นะทุกคนแต่ว่าแบบแบ็คขวาผมมีวันบิสซากาเป็นสไตล์ นี้อยู่แล้วนะทุกคนนะเขาก็เป็นสไตล์เดียวกันกับวันบิซาก้านะก็คือสไตล์ defensive fullback นะทุกคนนะเป็นแบ็คที่ไม่ค่อยเติมขึ้นไปเปิดนะแต่ว่าเขามี pinpoint crossing เฉยเลยนะทุกคน มา ดูวิธีการอัพก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะสี่ สี่ แปด สิบสี่ สี่ แปดนะก็เป็นการอัพ auto นะทุกคน ผมก็ลองเอาไปแต่งเอาไปอะไรอะไรดูแล้วนะก็ stat มันลดนะผมไม่อยากให้แบบค่าพลังมันลดนะมันไม่สวยนะผมอยากให้แบบค่าพลังเยอะๆไว้ แต่ว่าไส้ในก็แบบให้มัน auto ไปเลยก็ไม่เป็นไรนะแต่บางตัวผมก็ไม่ได้ auto นะแต่ว่าตัวนี้เป็นการ auto นะทุกคนนะแต่ถ้าใครอยากรับแบบ เป็นตั้งรับจ๋าๆก็สามารถเพิ่มเกมรับได้นะแต่ว่าค่าพลังมันจะลดเฉยๆนะทุกคนนะแต่ว่าผมก็เอาแบบนี้เลยทุกคนก็มันจะได้แบบเล่นคล่องๆเข้ามือแล้วก็แบบ วิ่งเร็วๆผมชอบการวิ่งเร็วๆแล้วก็เข้าปะทะแน่นๆแบบนี้นะไปดูกันในเกมเลยครับว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะตูรามตัวนี้นะทุกคนผมก็เปิดได้แค่หนึ่งร้อยทองเองนะทุกคนนะดวงดีมากๆนะมาดูกันเลยว่าแบบ มันจะช่วยเกมรับเราได้ดีสักแค่ไหนนะทุกคนนะมาที่ตูรามเบิ้ลมาออกมาที่วันบิซาก้า ซาก้าให้มาหนึ่ง สอง แล้วก็เมสซี่ม้วนก่อนโอ้โหโคตรเยอะทุกคนม้วนมาสองแล้วก็ออกมาที่เบคแฮมแทงต่อมาที่ลิโอเนลเมสซี่ดึงเข้าในแล้ว double touch หนึ่งทีแล้วปั่นโค้งๆนิ่มนิ่ม โอ้โห หายเลยทุกคน โอ้โห โหดเกินลูกนี้ โอ้โหนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะทุกคนนะจะได้รีวิวเมสซี่หรือรีวิวเซนเตอร์กันแน่นะทุกคนนะเกมนี้นะ มาดูกันต่อ ก็ถ้าผม แบบบุกตลอดก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นเขานะทุกคน แต่ก็น่าจะได้เห็นอยู่แล้วแหละทุกคนไม่มีใครไม่ได้บุกหรอกเกมหนึ่งนะมา ดูกันต่อมาที่นั่นไงอีซักนี่ไงล่ะตุลามดักไว้ได้เห็นไหมทุกคน ก็ช่วยได้เยอะเลยนะเขาทั้งเร็วแล้วก็ทั้งแข็งแกร่งด้วยนะ มาผมชอบการเข้าสกัดแล้วก็ชิงเล่นของเขานะเขาชอบ ชิงเล่นชิงบอลก่อนด้วยนะทุกคนนะเพราะว่าผมลองเล่นมาแล้ว สองสาม เกมนะ ก็ถือว่าเล่นได้ดีมากๆนะทุกคน ชนไว้ก่อนฟาว ก็จุดเด่นของเขาก็คือลูกโขกลูกสกัดอะไรประมาณนี้นะเขาทำได้ดีนะทุกคนนะแล้วเขามีความเร็วด้วยนะผมก็ชอบตรงนี้แหละ ปกติแบบเซนเตอร์มันจะไม่ค่อย ชิงเล่นนะบางตัวนะแต่ตัวนี้มันชิงเล่นบอลได้เร็วมากนะทุกคนนะแล้วก็ เล่นบอลได้ดีด้วยมาดูกันต่อ ออกมา อือหือโดนเดอะบอย ชนไว้ อย่างดักได้อยู่ให้มาอือหือไม่ถึง มาที่เดอะบอยยังติดคุกคิกไปมาเมสซี่เมสซี่แทงต่อมาที่แบ็คแฮมแบ็คแฮมจี้มาก่อนจี้มาก่อนแล้วยัดดูหุยชนเสาอืมยังเคลียร์ออกมาได้อยู่นั่นไงเห็นไหมทุกคนเขาจะแบบดักแบบชิงเล่นได้ดีมากๆนะทุกคนนะผมชอบตรงนี้แหละ นี่ไงล่ะยกมาเอโต้แล้วก็นิ่มนิ่ม โอ้โห โคตรง่ายอะทุกคน สองประตูต่อศูนย์แล้วนะ นี่แหละทุกคนผมชอบตรงนี้แหละตรงที่เขาแบบชิงเล่นเวลาเขาเปิดเวลาบอลสกออกย้อยออกมาแบบนี้เขาจะแบบได้หมดเลยนะทุกคนนะไม่เหมือนเซนเตอร์บางตัวนะเป็นเซนเตอร์จริงๆแต่ว่าแบบ ไม่ค่อยตัดบอลนะบางตัวนะมา ดูกันต่อแทงออกมาก็ยังดักไม่ได้อยู่ที่ตุลามยองคอสมาดูโขกไว้แม่นด้วยนะทุกคน แต่ก็ยังติดเขาอยู่มาโอ้โหผิดตัวเพื่อน อือหือเอายังดักได้อยู่เมสซี่ fake shot หนึ่งทีให้มาหนึ่งสองแล้วก็กระชากมาใส่ซ้าย ยังติดอยู่ ให้ออกมาที่คาเซ ออกมาที่อีริกเซน fake shot หนึ่งทีให้มาเบิ้ลมาโอ้โหล้ำหน้าว่ะทุกคน ถ้าไม่ล้ำนี้โอ้โห น่าจะได้แบบสับนะเมื่อกี้ ตอนนี้ก็นำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์นะ ตุลามก็ช่วยเราไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง จังหวะนะในการดักบอลนะ มาดูกันต่อ ฟันไดออกมาที่ริมเส้นเบิร์นมาโอ้โหเมสซี่ว่าจะดักซะหน่อยนะทุกคน แทงมาที่ดีอาร์ตุลามวิ่งไล่บี้โอ้โหเห็นไหมทุกคนแข็งแล้วก็เร็วมากนะทุกคนนะ ถ้าใครได้ไปนี่โอ้โหผมแนะนำเลยจับไปยืนเซนเตอร์นะทุกคนนะ ถือว่าแบบเล่นได้ดีมากๆแต่ถ้าใครไม่มีแบ็คขวา แล้วมีเซนเตอร์อยู่แล้วก็สามารถเอาไปยืนแบ็คขวาได้เลยนะทุกคนเพราะเขาตำแหน่งถนัดเขาคือ แบ็คขวาอยู่แล้วนะ ก็จะประมาณนี้เลย
Con displicencia.
ทุ่มออกมาก็ยังดักไม่ได้แทงมาโอ้โหเบาเกินไป
Gran pase a través de la defensa.
ยังดักได้เหมือนเดิม
El pase no prospera.
ตูลามชนไว้
Está bien preciso, sabe.
เห็นไหมทุกคนเข้าบอลได้เร็วแล้วก็เข้าบอล
Amigos del fútbol, se ha terminado la primera parte.
ได้แม่นมากนะทุกคนนะก็ ถ้าใครได้นี่ก็แนะนำให้ยืน
Nos vamos al descanso. ¿Qué análisis se puede hacer de la primera parte?
เซนเตอร์เลยนะทุกคนนะตูลามนะ
Tiene dos caminos de cara al segundo tiempo.
ครึ่งแรกก็ นำไปสอง ประตูต่อศูนย์เปลี่ยนเอาซา
Tratar de ampliar la diferencia y cerrar el partido cuanto antes
ร่ามาบ้างนะทุกคน
o defender.
มาดูต่อกันครึ่ง
Diferencia en el marcador, pero la historia, la historia puede cambiar en los segundos
หลัง ว่าจะ มี สกอร์เพิ่มหรือ เปล่าหรือว่าผมจะโดนตีไข่แตกหรือเปล่านะ มาที่อีริกเซนเบิร์นมาโอ้โหโดนดักไว้ได้แล้วตูหลามเห็นไหมทุกคนแม่นมากนะเวลาเข้าบอลนะแม่นแล้วก็แรงแล้วก็เร็วมากนะทุกคนก็ลองเอาไปเล่นเซนเตอร์ดูได้นะถ้าใครได้นะโอ้โหสี่ตัวดีนะที่ล้ำหน้านะทุกคนเขารู้นะว่าล้ำหน้าเมื่อกี้เขาก็เลยยิงเลยนะผมว่านะ เกือบโดนตีไข่แตกซะแล้ว มาเป็นลูกตั้งเตะของเราให้มาที่อีริกเซนเบิร์นมาที่คาเซหลอกหนึ่งทีโอ้โหไม่ผ่านเดอะบอยว่ะทุกคนเดอะบอยให้มาโรดิโก้แทงมายังดักไว้ได้เมสซี่หนึ่งสองออกมาที่ซาร่าให้มาเอโต้เห็นเพื่อนแล้วโอ้โหผิดช่องว่ะเพื่อนให้มาก็ยังยังดักได้อยู่ขึ้นมาเอโต้ชิปลองดูโขกต่อมาไม่ถึงซาร่าว่ะกุกขิกไปมาโอ้โหเตะให้เขาด้วยทำไงหนึ่งสองซาร่าแทงออกมาอืมยังไม่ได้ว่ะให้เข้ากลางมาคาเซยกมาหนึ่งแล้วก็แทงต่อมาที่ซาร่าโอ้โหฮาคิมี่เร็วจังวะนี่ไงล่ะหันดักไว้ได้อยู่ให้มาเมสซี่เมสซี่มองมองมองหาเพื่อนยังไม่ให้ให้มาแล้วก็หนึ่งแล้วก็ออกออกมาริมเส้นฝั่งขวาแทงต่อมาที่ซาร่าซาร่าเข้ามาสิเพื่อนเข้ามาสิเข้ามาเข้ามาเข้ามาฉากลองดูโอ้โหโดนชนว่ะถ้าเขาเข้ามานะเมื่อกี้นะหลุดแน่นอนนะทุกคนก็ถือว่าเขาทำได้ดีนะยืนดักนะมาดูกันต่ออีริกเซนลองเปิดเข้าที่เสาสองโขกลูกนี้ยังติดเขาอยู่ได้เตะมุมอีกหนึ่งครั้งนะทุกคนมาตอนนี้ก็นาทีที่หกสิบเจ็ดแล้วจะมีลูกที่สามไหมนะเปิดมาโค้งๆยังปัดออกไปนะได้เตะมุมอีกหนึ่งครั้งอีริกเซนนะเห็นไหมทุกคนเวลาแบบเตะมุมนี้มันก็ต้องมีลูกสูตรกันบ้างนะทุกคนนะการเตะมุมนะมันถึงจะได้ลุ้นนะยังเคลียร์ออกมา คืนมาที่ลิกเซน หมวนหมวนมาหนึ่งทีแล้วปาดเข้าในมาโอ้โหยังเคลียร์ไว้ได้อยู่ คืนมาเขาจะสวนกลับเร็วแล้วทุกคนโอ้โห บนโล่งมาก โอ้โหอารอนวันบิสก้ามาดากรแทงมาต่อเปิดมาตูรามก็โขกเห็นไหมทุกคน สบายเลยนะลูกแบบลูกกลางอากาศอะไรประมาณนี้นะเขาชอบแบบ
Soñado.
ได้บอลตลอดนะแทงมาต่อที่ซาร่าโอ้โหไม่ถึง
Tenía opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera increíble,
ว่ะ ให้มา
casi
เดอะบอยม้วนกลับมาที่
displicencia.
อืมยังตีคาเซมิโร่
Justo ese balón y corta un buen avance del equipo rival.
ให้มาตู รามดึงบอล ก่อนใจเย็น ให้ออกมา ที่วันบิส
Qué bien habían armado el contragolpe,
ก้าปาดเข้ากลางมา
pero qué bien.
ห้วยมาหนึ่งที สอง ที
Lamentablemente, la indecisión en el último momento imperdonable.
แทงต่อมาที่เคียซ่า เคียซ่าปาดเข้าในมาหนึ่งสองสามตัวแล้วลองปั่นของโค้งนิ่มนิ่ม โอ้โห บิดเคอร์เลอร์นะทุกคนนะโคตรคมอ่ะลูกนี้นะโคตรสวยด้วยนะโอ้โหยอมแพ้หรือเปล่าเนี่ยสามประตูต่อศูนย์ ทำไงยอมหรือเปล่า ก็น่าจะยอมนะผมว่านะ นั่นไง ยอมจริงด้วยนะทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วนะทุกคนนะตูรามของเรานะถือว่าถือว่าเล่นได้ดีมากๆนะสำหรับการเล่นเซนเตอร์นะที่ผมจับไปเล่นนะก็จะประมาณนี้เลยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ